Ça va Bonjour tout le monde Ça va Bonjour Aujourd'hui nous allons apprendre vocabulaire pour tous les jours. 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 วันนี้นะคะเรามี50คำศัพท์ที่จําเป็นต้องใช้ในชีวิตประจําวันมาฝากทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรานํามาฝากอยู่เป็นประจําค่ะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ un b งบูโ u อ n b งบูโ u อ่งบูโคคำนามเพศชายนะคะโต๊ะทำงานสำนักงานคะ่ะอินโปรต์อินโปรต n อินโปรต์อินโปรตคำนามเพศหญิงนะคะต้นไม้เล็กๆพืชต่างๆนะคะอ n r ง d ี a ด u อ r i ง e ี u ดูอ่างขี้ดอ่งขีดคำนามเพศชายคะ่ะผ้าม่านอินฟ ê น r e Une <fen> อิน e ินิตอิ e คำนามเพศหญิงค่ะหน้าต่าง fois Une f o น s Une fois <S Un <four>. <S Une fois Un คำนามเพศหญิงค่ะ L'affaire r คำนามเพศหญิงค่ะจะเป็นสิ่งของต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นธุรกิจก็ได้นะคะและบว l และบว e b o บว e la า o î t e คำนามเพศหญิงค่ะกล่องใส่ของต่างๆนะคะอ่างม o ร์วอชางมร์วอคำนามเพศชายค่ะกระจก La Chance la chance la chance คำนามเพศหญิงนะคะโอกาสความโชคดีต่างๆนะคะ La c o n f i a n c e la confiance, la confiance. la confiance la confiance คำนามเพศหญิงนะคะเชื่อมั่น la cuisine la, <cous> la cuisine la cuisine la cousine คำนามเพศหญิงค่ะห้องครัว l'envie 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 อ่าคำนามเพศหญิงค่ะอยากออกไปทําอะไรสักอย่างนะคะ la fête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  คำนามเพศหญิงนะคะงานสังสรรค์ต่างๆค่ะ La façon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  คำนามเพศหญิงนะคะทางหนทางวิธีนะคะ L'habitude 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 คำนามเพศหญิงค่ะนิสัยความถนดัด Un e idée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  คำนามเพศหญิงค่ะความคิด Un e image Une image, une image, une image comme un péding à l'impression, l'impression, l'impression à quoi taille. La journée, la journée, la journée, la journée, Van Le marché, le marché, le marché, le marché comme un péding Une minute, une minute, une minute, une minute. คำนามเพศหญิงนะคะหนึ่งนาทีนาทีนะคะ La musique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  คำนามเพศหญิงขับเพลงดนตรี La parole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 , La parole. คำนามเพศหญิงคำพูด partie Une partie Une partie Une partie ส่วนหนึ่งส่วนนะคะ La police la police la police la police คำนามเพศหญิงนะคะตำรวจ la sécurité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  คำนามเพศหญิงความปลอดภัย la semaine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  คำนามเพศหญิงสัปดาห์อาทิตย์นะคะ la situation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  คำนามเพศหญิงสถานการณ์ le stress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  st ความเครียดคำนามเพศชาย anaki angaki anaki angaki อันนี้เชื่อมเสียงนะคะคำนามเพศชายการต้อนรับ counter ต้อนรับนะคะ l'olie l'olie <lit. S 2> l ล l ่เล่คำนามเพศชายเตียงนอนอ n างน i รีอรีอรีอรคำนามเพศชายนะคะเชื่อมเสียงนะคะก็คือหมอนสำหรับนอนนะคะปัญหา Un coussin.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  คำนามเพศชายอันนี้จะเป็นหมอนสำหรับเอาไว้ห้องรับแขกหมอนไว้โชว์นะคะ Un couvre-lit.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  ร์ลคำนามเพศชายนะคะผ้าคลุมที่นอนนะคะ Un tapis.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  ก็คือพรมนะคะพรมที่เราเอาไว้รองตามห้องต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ une lampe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  คำนามเพศหญิงนะคะคมไฟไฟนะคะ la culotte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  กางเกงชั้นในนะคะ un tiroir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  ลิ้นชักค่ะ la b e i l l a b e i l l a b e i l l a b e i l คำนามเพศหญิงนะคะพึ่ง Le Resultat Polab Le ผลลัพธ์ค่ะคหมู่บ้าน Une Etagère คามเพศหญิงชั้นวางของต่างๆนะะค D'accord ดะกอดะกอคำนามเพศช,ชายค่ะตกลงอนุญาตค่ะและนี่มีแล,ละนี่มีและนี่มีและนี่มีคำนามเพศหญิงนะคะโรคโลหิตจางค่ะอินกูเปอร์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 คำนามเพศหญิงนะคะบาดแผลหรือว่าโดนตัดโดนบาดนะคะ Un exemple Un <An> exemple Un <An> exemple Un exemple ออันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะคำนามเพศชายนะคะตัวอย่างคะ่ะ le gouvernementle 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 gouvernement. gouvernement คำนามเพศชายคะ่ะรัฐบาล un groupeun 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 groupe คำนามเพศชายนะคะเป็นกลุ่มเป็นวงนะคะ le passé หรือป้าซิหรือป้าซหรืปซคำนามเพศช,ชายค่ะผ่านค่ะวันนี้เราก็นำห้าสิบคำศัพท์นะคะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันมาฝากทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เราตั้งใจนำม,มาฝากอยู่เป็นประจำค่ะขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคะ่ะแม็กซ่โอวา